ทำไมสมองของคนติดยาถึงเลิกยาก และนี่คือวันที่ 17 จาก 60 วันที่เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องสมองครับ ทุกคนเคยถามว่าทำไมไม่เลิกไปเลยล่ะ แต่ไม่มีใครรู้ครับว่าการเสพยาครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแค่อารมณ์ แต่มันเปลี่ยนโครงสร้างของสมอง เหมือนเอาไวรัสเข้าไปติดตั้งระบบใหม่ ยาแทบทุกชนิดเช่น บ้า โค้ก หรือเฮอีน ผมพูดตรงๆไม่ได้ เพราะโดนคำเตือนหลายรอบแล้วเดี๋ยวช่องจะโดนแบนเอา มันจะกระตุ้นโดพามีนในสมองให้พุ่งขึ้นสูงกว่าปกติ 10 เท่าในพริบตา เมื่อโดปามีนพุ่ง สมองก็จะจดจำทันทีว่านี่แหละคือสิ่งที่ต้องทำซ้ำ จากนั้นระบบวงจรรางวัลในสมอง หรือ reward circuit จะโดน reprogram สมองเริ่มลดความสามารถในการรับโดปามีนตามธรรมชาติ จนทำให้คนคนนั้นรู้สึกไม่มีความสุขกับสิ่งอื่น นอกจากยา และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ สมองจะสร้างเส้นทางลัดใหม่ที่ข้ามความคิดข้ามเหตุผล แล้วพุ่งตรงไปหาการเสพ แม้แต่ตอนที่เขานั่งเฉยๆ แค่เห็นห้อง เห็นคนเดิม ได้กลิ่นควัน หรือได้ยินเสียงบางอย่าง สมองก็จะเปิดไฟแดงขึ้นมาทันทีว่า อยากได้อยากได้หนูอยากได้ โดยอัตโนมัติ ทางรอดหลักๆ คือมีใจที่อยากเลิก แล้วก็ต้องใช้วิธีฟื้นฟูสมองอย่างจริงจัง เช่น CBT หรือ Cognitive Behavior Therapy เพื่อรีเซ็ตวงจรความคิด อย่างแรกเราต้องหาโดปามีนธรรมชาติทดแทน คือการออกกำลังกาย และต้องนอนให้พอเพื่อให้สมองได้ฟื้นฟูตัวเอง เพราะสมองสามารถสร้างเส้นทางใหม่ได้เสมอ แต่ต้องใช้เวลาบวกกับสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย แชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรัก และกดติดตามซีรีส์สมองอันนี้ เพราะการเข้าใจสมองอาจเป็นกุญแจแรกในการปลดล็อกสิ่งที่คุณติดอยู่